นี่ครับบรรยากาศนะครับมาทานกาแฟกันนะครับ เพื่อนๆอยู่ที่ศรีราชานะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ นี่บรรยากาศดีมากนะครับ เพื่อนๆนี่เขาก็จะทำเป็นแบบนี่ครับ เป็นไอแบบ เหมือนเป็นหมอกขึ้นมานะครับ เพื่อนๆด้านหน้าด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ก็นี่ครับ กินกาแฟแบบบรรยากาศดีมากเลยครับแบบนี้เลยครับผมชิวๆนะครับผม
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่ที่ศรีราชานะครับ ชื่อว่ามูเก้คาเฟ่นะครับเพื่อนๆจะให้ดูบรรยากาศด้านในนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับ ก็จะทำเป็นละอองน้ำนะครับ ขึ้นมานะครับ ระหว่างที่เราเข้ามานะครับนี่ครับ ผมเดินเข้ามาด้านในนะครับ รู้สึกเย็นสบายนะครับ ก็จะมีน้ำตกนะครับ ระหว่างที่เราสั่งกาแฟนะครับ เราก็เดินชมวิวทิวทัศน์นะครับ ถ่ายรูปนะครับ ผม ก็จะมีบรรยากาศให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆ อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวนะครับ ให้ดูบรรยากาศนี่เป็นละอองน้ำขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับผมจับได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ระหว่างที่เราสั่งกาแฟรอนะครับผม หรือเราจะเข้าไปนั่งด้านในก็ได้นะครับผม นี่ครับก็จะเดินถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับ เพื่อนๆ ก็จะมาถ่ายรูปชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศนะครับ เย็นสบายนะครับผม ก็เดี๋ยวจะรีวิวรอบๆให้ดูนะครับผมเพื่อนๆ ด้านในก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ติดแอร์นะครับ สามารถเข้าไปนั่งรอได้นะครับ นั่งชิมกาแฟ ระหว่างที่สั่งกาแฟลูกชายก็ขอเต้นนะครับ แต่ละที่นะครับถ่ายให้ลูกชายเต้นนะครับ ชอบเต้นมากเลยครับ เพื่อนๆดู ครับ ผมก็จะถ่ายให้ลูกชายเต้นอย่างเดียวเลยนะครับผม ก็จะเดินชมวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเดินถ่ายรูปกันไปนะครับ ผม ก็จะมีหมอกนะครับ ผมนี่จะเป็นลูกสาวนะครับ ชอบเล่นหมอกควันนะครับ ผมนี่ เอามือจับได้นะครับ ผมนี่ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ ครับ ก็กำลังจะ กลับแล้วนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ แถวชลบุรีนะครับ อย่าลืมแวะมากินกาแฟกันนะครับ ผมบรรยากาศดีมากถ่ายรูปแบบชิลๆนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับผม